เอาพี่โต้
ครับพ่อ
เห็นจ่าบ่
บ่เด้พ่อครับ จักไปทางไหนครับ
เอา บ่ได้อยู่นำกันติมื้อนี้
บ่แล้วครับ นอนเบิดมื้อแล้วผมก็ได้มื้อนี้ครับ
เอา
บ่ทันสอดอยู่อ้ายก็ได้
ฮะ
นี่แม่นผมบ่เห็นเราบ่
<laughs> บ่เห็นจั่งใด ต่างคนต่างบ่เห็นกันบ่
ครับผม
โอ้ย
แม่นลี่อยู่นำรอบมื้อนี้ก็บ่มีนะพ่อ
อยู่หน้างานก็บ่เห็นแหม อยู่หน้าไซต์งานก็เห็นแต่หมู่อั่นพ่อทูนกับพ่ออ้วน ดาบไม้กับไอ้ชินซั่นเด้ เฮ้อ ไปหม่นอยู่ในเหล็กนี่ซั่นเด้
ตอนนี้นะครับ คน
ฮะ
หาง่ายอยู่ดอก
ยังวะ ก็ว่าสิถามเบิ่งฮอดไสแล้วเด้ หน้างานเพิ่นน่ะ มันเป็นตาทันงานบ่ โอ้ ใช่ล่ะ เอ้า โอ้ ตูน ตูน ใช่ล่ะ พากันเห็นจ่าออกบ่อยู่หั่นน่ะ บ่เห็น เอา เสียอีกแล้วบ่ บ่เห็นไปอีกแล้วบ่ โอ้ นำหาซะนี่ พี่น้อง เดี๋ยวย่างไปหาเลาะเบิ่งทางพุ่นเบิ่งดู โอ้ บรรยากาศมื้อนี้แหม ปวด อากาศดี บรรยากาศก็ดี ทางนี้ก็ ทางเจ้าหน้าที่ทางพนักงานเพิ่นก็เอาหลังคามาส่งแล้ว เอาพี่น้อง ติดตามครับ พี่น้องครับ หลังคา PU หลังคา PU โฟม เอา เด็กน้อยทางใดล่ะ มาขุดหลุม ขวดหลุมเล่นคือหมาน้อยแท้ <laughs> โอ้ย เอา จ้า เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เอา มาเบิ่งหลุมนี่แหละ
เบิ่งหยังหลุม
เอ้า ก็สิพร้อมเสาลงหลุมตัว
ฮะ สิเอาเสาเอาคนลงหลุมเดี๋ยวนี้
เอาเสาครับ
เอาเสา
มาเบิ่งตีน มันต้องตีนกว้าง
ๆ โอ้ โอ้ มาตรวจสอบบ่
ครับ เนี่ย โอ้ ตีนมันต้องกว้างครับ
นึกว่ามาหันมุดหลุมเล่นซะแน่
โอ้
พอดีมื้อนี้ที่แรกก็ว่าสิเอาฤกษ์งามยามดีว่าแม่นมื้อสันวันดีบัดนี้ว่าสิเอาเสาลงหลุมมื้อนี้
เสา มื้อนี้ โอ้
บัดนี้คุณย่าหรือคุณแม่นั่นล่ะ
ผมก็ ครับ
เพิ่นเลยโทรมาด่วนว่ามื้อนี้เป็นวัน
มันแข็ง
บ่ดีปานใดเป็นมื้อ
โอ้
บ่ทันได้ฮอดมื้อสันวันดี
ครับ
เพิ่นได้เลื่อนมื้ออีก
โอ
เป็นวันที่สองแล้วที่กับการเลื่อนมื้อ
้ ผมก็ว่าอยู่ว่าเอ้า
ฮะ
มื้อนี้ลงเสาคือส่งเป็นเงียบๆแท้สร้างเชิงคือบ่เห็นมาซั่นดิ
โอ้คล้องท่าเบิดมื้อบ่
ครับ
<laughs>
หลังคาเพิ่นก็มาส่งแล้วพร้อม
เอ้าหลังคาก็ส่งไว้แล้วแหม
ครับพร้อมสิเอาเสาลง
นั่นแหล้ว เบิ่งดูตรวจสอบดูหลุมมันเป็นจั่งใด
โอ้
ฮอดมื้อมาเป็นตาแข็งแรงแข็งแกร่งบ่
แข็งแข็งบ่แข็งจังไดครับหลุมนี้
เออ เออเอา
อันนี้เลิกลงไป
โอ้
เลิกเติบ
ปาดพี่น้องเบิ่งเบิดแต่ลงไปไหมโอ้เจินเทินเลย <laughs>
ครับ อันนี้แค่เป็นตีนเสา
เออติ
นะครับ
เอา
ถ้าตอมอลงไปอีกเนี่ยครับนี่ เทพื้นลงไปอีก
โอ
นี่อัน้นี้แค่เป็นตีนอันนี้เป็นตีนเสา
เออตีนเสาติ
ครับนี่
มองรองรับ
มองร่องรับ นี่ครับนี่บ่พี่น้องเห็น
อยู่ไสแน่เสาอะไปเบิ่งดู
เนี่ยเนี่ย
ใช่ล่ะโอ้ เออเอา
มันจะเป็นพื้นฐาน
พิสูจน์
นี่ครับ
โอ้อันนี้คือพื้นฐาน
พื้นอันนี้พื้นฐานเพราะว่าต่อหม้อเพิ่นเฮ็ดลงแล้วเฮ็ดตะกร้อลงแล้วครับตะกร้อเลิกเติบ
โอ้ ตะกร้อเนี่ยตะกร้อเตี้ยนี่บ่
โอ้ยมันคนละตะกร้อครับ ตะกร้อหมายถึง โครงเหล็ก ทักไว้แล้วครับ
โอ
ทักเพิ่นก็ทิ่มล้งนั่นก็เทพื้นอย่างดี
โอ้
เลิกเติบครับถือว่าแน่นหนาถาวรครับ
โอ้เว้าอยู่นี่ก็เคยเฮ็ด งานหมู่นี้มาอีกตัวนี้
มาแต่ก่อนผมก็เคยเฮ็ดครับนี่
โอ้ โอ้ชิวๆเลยซ้ำนี่แม่นบ่
ครับ
จิบๆโอ้
ครับ เพราะว่าเพิ่นนั่นเฮ็ดตะกร้อแล้วพี่น้อง ตอนคลิปเก่าๆพี่น้องก็จะเห็นว่ามันจะเป็นตะกร้อลงจังซี่
ที่บ่มันเป็นกลมๆบ่
เป็นทัก บ่
เป็นตาเป็นตากลมๆแม่นบ่
แม่นครับเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นสี่เหลี่ยม
ครับ อันนี้เพิ่นก็วัดระดับเทพื้นวัดระดับแล้ว
โอ้
เพิ่นว่านี่เพิ่นก็จะเอานี้ลง
เอาแบบใดลงซุปเลยบ่
เอานี้ลงตั้งครับ
ที่วันซุปอ่ะ
ครับตั้งแล้วก็จะเท ปูนลงไป
โอบ
แข็ง
โอบให้มันแข็งบ่
โอบปูน ครับ
โอ
หรือว่า
้
อยากเอาในนาถาวรก็นี่ก็ สมมุติว่าเอาเสาลงพี่น้อง
เอา
สมมุติว่าเอาเสาลงมันว่าเสาลงเขาสิเฮ็ดตีนเสาขึ้นมานี่อีกก็ได้
เฮ็ดจังไดต่อบัดนี้ โอ้โอ้แบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น
เนี่ย
เทโอบเท
เทโอบครับก่ออิฐแดงขึ้นมาประมาณทำนี้อีกก็ได้เนี่ย
ให้มีความแน่นหนาถาวรขึ้นมาอีก
ครับ มีความแน่นหนาถาวร แต่ว่าพื้น ทฤษฎีซ้ำนี่ก็ถือว่าแน่นหนาถาวรเติบนะครับ เพราะมันมีตะกร้อเหล็กเข้าไปในเพราะว่าเพิ่นเสียบเหล็กอีกสี่อันนี้ เหล็กเงานี่เสียบเข้าไปลงไปอีก
โอ้เพื่อให้มัน
แล้วก็มัดใส่ตะกร้อ
มีความแข็งแรงแม่นบ่
เข้ามาหนึ่งเข้ามาแข็งแรง แม่นบ่มีตะกร้อก็แข็งแรง เพื่อหยัง เพื่อบ่ให้ดินทรุด
โอ้
ครับ ถ้าดินทรุดนี่ หลังคามันก็สิเอนลงครับ
โอ้
นี่เฮ็ดเพื่อดินทรุด
เออ แม่นตัวล่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดฐานลงไป
เออ
ท่านแม่นสิเฮ็ดอันฐานธรรมดา ส่ำนี้มันก็แข็งแล้ว
ครับ
นะครับ เพื่อใช้การระยะยาว ใช้การระยะยาวเพื่อดินทรุด ถ้าดินทรุด เหล็กที่เสียบไป มันก็ยังคงแข็งอยู่
เออ โอ้ ก็ย้อนว่าได้เป็นผู้รับเหมาเนาะ
ครับ
ความคิดแม่มาโพดแท้ซะเด้
โอ้ ครับผม
เออ เอา จังซี่เดี๋ยวก็คงสิพู้นละ รอมื้อนี้วันเสาร์
โอ้
มื้ออื่นวันอาทิตย์ มื้อฮือวันจันทร์ วันจันทร์นี่
วันจันทร์
อีก 2 วัน
ครับ
มื้อสันวันดีแน่นอน
ครับ
มื้อเอาเสาลงหลุม
แม่นเขาเจ้าหยุด 2 มื้อ 3 มื้อ ช่างนี่เขาเจ้าก็ไว เพราะว่าหยังติ เขาเจ้าประกอบจั่วไว้แล้วครับ
เบิ่งแล้วแม่นบ่
เบิ่งแล้วไวอยู่ คือว่าเอาเสามาตั้งนี่ปั๊บ แล้วก็เทพื้น มื้ออื่นเช้าเขาเจ้าก็เอาแปะวางเลย
โอ้
วางแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแม่นบ่
ครับ
โอ้ ประเมินไว้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวก็พอแต่วางแล้ว แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คงสิเป็นขั้นตอนของการทา
ทาสี
<laughs> โอ้ เจอกัน
หลังคาก็มาแล้ว แค่หลังคานี่บ่แม่น บ่ได้เบิดเพียงแค่นี้เด้ครับ หลังคานี่
มันมีแค่บางส่วนบ่นี่
มีแค่บางส่วน อันนี้สิมาอีกสองคันรถ
โอ้
เพราะว่าเขาเจ้ารีด เพราะว่าเราสั่งทำพิเศษ นี่หลังคาบ่แม่นว่าสิไปฮอดร้านค้าเอาแบบนี้มาเลยเด้ครับ
โอ้
เฮาต้องสั่งแบบจักเมตรจักเมตร เขาจะรีดมาให้ แล้วก็สิเฮ็ดจังซี่
แสดงว่าหลังคาตามใบสั่ง
ตามใบสั่ง
โอ้
ตามระยะเมตร เอากี่เมตร เอา 20 เมตร 30 เมตร 40 เมตร เขาก็จะรีดมาให้เลย
ป๊าด อันนี้มีอยู่ติ หลังคา 40 เมตร 30 เมตร มีอยู่บ่ครับ
มี มันแล้วแต่เฮาสั่งครับ
เอาเวลารถเอาไปส่งนี่สิไปส่งวิธีใดหลังคา 40 เมตร
รถเทรลเลอร์
เอารถเทรลเลอร์เลยบ่
แม่นครับ
40 เมตรเนี่ย
40 เมตร
ป๊าด มาเว้าเป็นตาเงิด
ครับ
เออ
ส่วนมากที่ผมเฮ็ดมามีแต่ 20 เมตร ครับ
เออ
ถ้า 20 เมตร ถ้าโครงสร้างที่ 40 เมตร เขาสิเฮ็ดแบบต่อกัน กุบกันเลย กุบ
โอ้
มันก็จะเป็นแผ่นเดียวกัน
เออ จังซั่นน่ะแหม เออ เอา โอเค โอเค จังว่ากัน
ครับ
เอา มาสอบถามเบิ่งว่า โอ้ย มาเฮ็ดหยังอยู่นี่ซะดอก
โอ้
มาเบิ่งเสาลงหลุมเนาะ เตรียมมา
แม่นครับ เสาลงหลุม นี่เห็นบ่ อันนี้
ฉะนั้นแล้วครับ พี่น้องยังติดตาม
ครับ
ในมื้อต่อไป
มื้อต่อไป
นี่คือความเคลื่อนไหวอีกมื้อหนึ่ง
ครับ
ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องเด้อ FC แฟนคลับ สู่คู่สู่คนครับ สำหรับมื้อนี้ก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจังว่ากันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ